ขณะนี้เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบหกนาทีค่ะ ดิฉันพาคุณผู้ชมมาที่นี่ มาที่ บริเวณป้อมเพชรนะคะ อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พาคุณผู้ชมมาสำรวจระดับน้ำในลำแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ณ บริเวณนี้เป็นบริเวณที่เป็นรอยต่อของแม่น้ำป่าสักนะคะ ที่อยู่ตรงข้าม ตรงข้ามที่เห็นนั่นคือวัดพนัญเชิงค่ะเป็นรอยต่อของแม่น้ำป่าสักที่ไหลมาจากจังหวัดลพบุรีนะคะ แล้วไหลมาบรรจบกันกับแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งไหลมาจากจังหวัด ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทองมาบรรจบกันตรงนี้บริเวณของวัดพนัญเชิงวรวิหารนะคะ แล้วก็ อีกด้านนู้นนะคะ คือวัดบางกระจะค่ะ พาคุณผู้ชมมาดูพี่น้องชาวเรือนะคะ ที่มีความสามารถมากมาย กับการโยงเรือสินค้าที่ร่องมาจากกรุงเทพนะคะ วันนี้เป็นส่วนของเรือที่ร่องมาจากกรุงเทพค่ะ แล้วก็เป็นความชำนาญและก็ความสามารถของพี่น้องชาวเรือโยงนะคะ เรือร่องสินค้าค่ะ ที่บริเวณรอยต่อของแม่น้ำเจ้าพระยาและ และรอยต่อของแม่น้ำป่าสักเนี่ยเป็นบริเวณที่น้ำไหลมาบรรจบกัน แล้วก็เป็นบริเวณที่มีความเชี่ยวของแม่น้ำมาก แต่พี่น้องชาวเรือก็สามารถนะคะ พยุงเรือและนำเรือรากนะคะ ผ่านบริเวณนี้ไปได้ ครั้งแล้วครั้งเล่าอย่างปลอดภัยค่ะ ถ้าไม่มีความชำนาญเชื่อเถอะค่ะว่าเรือจะร่มแน่ เพราะว่าน้ำบริเวณนี้เป็นบริเวณน้ำที่เชี่ยวแล้วก็วนค่ะ นี่คือความอีกหนึ่งความสามารถของพี่น้องชาวเรือนะคะ ทุกๆคนมีความสามารถที่แตกต่างกันไป แต่ละความสามารถของทุกๆคนนั้น ก็เป็นความสามารถพิเศษนะคะ ทุกคนไม่รู้ไม่มีความชำนาญกันในทุกเรื่องหรอกค่ะ ทุกคนก็มีความสามารถของทุกคนซึ่งแตกต่างกันไป นี่ก็อีกหนึ่งความสามารถของพี่น้องชาวเรือนะคะ ที่มีความสามารถมากมาย ชื่นชมเขาค่ะ ชอบมานั่งดูนะคะ แล้วก็ชื่นชมในความสามารถที่เขาพยายามนำเรือสินค้า ร่องผ่านรอยต่อของแม่น้ำที่มีน้ำเชี่ยวแล้วก็น้ำวนผ่านไปได้ด้วยดีเลยทีเดียว ณ เวลานี้บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำป่าสักบริเวณนี้มีระดับน้ำสูงขึ้นกว่าเดิม แปดสิบ เซนค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยานะคะ มีคำพยากรณ์ว่าวันนี้ พายุดีเปรสชัน นะคะ ที่อยู่บริเวณประเทศเวียดนาม เปลี่ยนเป็นพายุโซนร้อนราอีและมีความเร็วที่สูงมากและจะเข้าสู่ประเทศไทยในส่วนของภาคอีสานตอนกลางในคืนนี้ค่ะ ก็จะมีผลต่อปริมาณฝนที่จะเกิดขึ้นใน ภาคอีสานตอนกลางนะคะ แล้วก็ภาคเหนือเชียงรายเชียงใหม่ นะคะ พะเยาน่านแพร่ เพชรบูรณ์แล้วก็พิษณุโลกอาจจะมีผลต่อระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นแล้วก็เตือนพี่น้องประชาชนในบริเวณ ยี่สิบแปด จังหวัดที่ได้เตือนไปให้ระมัดระวังฝนตกในคืนนี้แล้วก็อาจจะมีน้ำท่วมขัง ฝากไปถึงพี่น้องทุกๆท่านด้วยนะคะระมัดระวัง การเดินทางในช่วงเวลานี้เดือนกันยาเป็นเดือนที่มีปริมาณฝนที่มากเลยทีเดียวดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ